อื้อหือกลิ่น
เตะจมูก
เออ
ตอนนี้หายไปไหนหมด แก้มสองแก้มช้
อืม
ไม่โดนเอาไปแล้วนะ
อุ้ย ไม่ทันขาดคำมาอีกหนึ่งตัวครับ วันนี้จะตะเพียนล้วนเลยไง เห็นเปาบอกว่าอะไรนะเปาเล่าให้ฟังหน่อยดิ
เปาเปาพอจีบแล้วทำไงต่อดีวะ
จีบจีบอะไรคืออะไร
จีบผู้หญิง
คือล่าสุดเนี่ยเขาจะจีบผู้หญิง
ใช่
แล้วไม่รู้จะจีบยังไงไม่เคยมีแฟน
ไม่เคย
แล้วก็เลยปรึกษาเปาเพราะเปาผ่านมาเยอะ เขาถามว่าไงนะ
มาค่ะวะ
แล้วปรึกษาคนที่รู้เรื่องว่า
อ่ะ
ก็ตอนนั้นผมอยู่กับมัน
อ่ะ
เหงา
อ๋อ
อะไรอย่างนี้เราก็ ไม่ทักรักไม่เกิด
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
นี่วันนี้เรามากันที่บ่อ เก้าหมื่น นะครับก็วันนี้เราจะมา test หัวเชื้อใหม่เป็นหัวเชื้อเผือกกะทินะครับเป็นกลิ่นใหม่ของหัวเชื้อน้ำจินดามณีนะครับจริงๆใช้มาก่อนหน้านี้แล้วหลายคลิปแหละแต่วันนี้จะลองมาทดสอบเลยที่นี่เราไม่ได้มาตกนานมากเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราไปบ่อทรายลุงพล
ค่ะ ใช่ค่ะ
นานมาก แล้วก็พอกลับมาถึงเนี่ยมีร่องรอยการแอบตกปลาด้วยครับไม่รู้ว่าปลายังหลงเหลืออยู่ให้เราตกหรือเปล่า นะมีทำที่วางคันเบ็ดใหม่อะไรใหม่
ค่ะ
นะแม่แสบจริง เดี๋ยววันหลังต้องแอบมาตอนกลางคืนละแต่อุปกรณ์ รำ โคโค่ แยมโร วันนี้เราจะลองหัวเชื้อเผือกกะทิครับไปจัดไปกลิ่นใหม่จากจินดามณี กลิ่นแรงมากนะ
กินเผือกนี่คือขึ้นมาละมุนมาก
เออกลิ่นชัดเจนเลยอ่ะ
รู้ขนมหวาน
วันนี้ตะกร้อเบอร์เจ็ดนะฮะ กลิ่น
เตะจมูก
เออ กลิ่นแรงมากนะครับใครที่สนใจหัวเชื้อกลิ่นแรงๆลองดูครับเผือกกะทิ กลิ่นแบบ เหนียวเนอะหน่าแบบ <laughs> ขวดเดียวรู้เรื่องอ่ะ ตื้อปลากินตื้อตื้อตื้อ <laughs> สองใบสองใบ ตีก่อนได้ปูด เฮ้ยตึงดีจังอะ ประเดิมครับ เผือกกะทิ กินไม่แรงไปใช่ไหม มีไซส์ด้วยนั้นอะใช่ไหม เลอ นี่เอาเฮ้ยไวเลยนะหนึ่งหนึ่งนาทีได้มั้งเมื่อกี้ ตั้งกล้องไว้
ซีเมน
ตะเพียน
ซีเมนปะเนี่ย ตอนนี้หายไปไหนหมด แก้มสองแก้มจ้ะ
อืม
ไม่โดนเอาไปแล้วนะ
อุ้ย ไม่ทันขาดคำมาอีกหนึ่งตัวครับ วันนี้จะตะเพียนล้วนเลยไง หรือว่าเผือกกะทินี่ ตะเพียนชอบ นั่นไงตะเพียนอีกแล้ว สามตัวแรกตะเพียนล้วน
ตอนเดียวหลวมมากอะ
มิวคันสามคันสาม
หนูมีแค่สองคัน
อ๋อ
พี่พาหลอกไปหมดเลย
เดี๋ยวนี้นี่หลอกอะไรไอหมิวไม่ได้เลยนะมันแบบเหมือนเหมือนมันผ่านมาเยอะแล้วอะ แรกๆนี่โดนแกล้งเยอะไหม
มาก ปวดหัว
ทุกวันนี้นิ่งเลยครับ เวลาไม่ได้มาอ่อยนะฮะเวลาตกก็ต้องอย่างนี้แหละครับก้อนอย่างนี้เลย ซื้อเวลาได้ฮะ ลงไปตุ้ม แป๊บเดียวปลาลุมแน่นอน เออ
ครับ
อยากมีความรักเหรอ
มีแล้ว
เห็นเปาบอกว่าอะไรนะเปาเล่าให้ฟังหน่อยดิ
เปาเปาพอจีบแล้วทำไงต่อดีวะ
จีบจีบอะไรคืออะไร
จีบผู้หญิง
คือล่าสุดเนี่ยเขาจะจีบผู้หญิง
ใช่
แล้วไม่รู้จะจีบยังไงไม่เคยมีแฟน
ไม่เคย
แล้วก็เลยปรึกษาเปาเพราะเปาผ่านมาเยอะ เขาถามว่าไงนะ
นะขนาดว่าเปาเปาพอจีบแล้วทำไงต่อดี
แล้วพอจีบไปแล้วแล้วทำไงต่อก็ไม่รู้ก็เลยปรึกษาเปา
แล้วปรึกษาคนที่รู้เรื่องว่า
อ่ะ
ก็ตอนนั้นผมอยู่กับมัน
อ่ะแล้วเปาแนะนำว่ายังไง
ถามว่ากินข้าวยังทำอะไรอยู่
อ๋อแล้วเราก็ทำตามนั้นไหม
ทำตามนั้นแหละ
แล้วเขาตอบว่าไง
ก็ตอบแบบปกติกินแล้ว
อ๋อน้องเขาชื่ออะไร
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้ไม่
ไม่รู้อะไรเลย
ไม่ได้ถามชื่อ
อ้าวแล้วคุยกันได้ไง ฮะ อะไรของมันเนี่ย
มีแฟนยังไงวะ
คือแบบทักมานี่ไม่รู้ชื่ออะไรแต่กินข้าวยังเพราะว่าเราอะหิวอยู่
อ๋อเพราะเราหิวอยู่ นี่ต้องเอาสูตรพี่หมิวหมิวเวลาเราสนใจผู้ชายคนหนึ่งเราจะทำยังไงเอา
ลง story กันเลยล่ะ
ลง story เรียกก่อนเรียกก่อนอ่า
ลง story ก่อนเขามาดูไหม
อ่าเช็คก่อนว่าเขาสนใจในเราไหม
ถ้าเขามาดูไว
อ่า อ่า เอาวัดดิสายเดินแล้วเออ
โอ้โหหมายมันยอดอยู่เลย
เอออุ้ยปนินเหรอ
แล้วสถานีต่อไปก็คือ
อ่า
มันจะมีโน้ตใช่ไหม
อ่า
โน้ตโน้ตข้างบนที่เป็นแบบใหม่อ่ะโน้ตของคุณอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
บางทีผู้ชายแบบว่าชอบใส่ว่าเหงา
อ๋อ
อะไรอย่างนี้เราก็ ไม่ทักรักไม่เกิด
โอ้โห ไม่ทักรักไม่เกิดนี่อ่อยกันไป
ยกตัวอย่างเฉยยกตัวอย่างเฉย
อ่าเออเออเออ อ่อยกันไปอ่อยกันมา <laughs> เรียบร้อยรถไฟชนกัน
พอผู้ชายทักมาปุ๊บ
เออ
เราก็คุยปกติ เป็นทรง
อืม
แล้วเราจะแบบไม่ทักใครก่อนไงเข้าใจปะ
เออ โหคือแบบคือมีมาดด้วยไม่ทักใครก่อน สวยไงสวยเลือกได้ อะไรเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตรงนู้นอะ
สวยปลากายป่ะวะหมิว
นู่นกายขึ้นตรงนู้นอะ
อะไรวะวัดหลุดหลายรอบแล้วตรงเนี้ย อาถรรพ์
โอ้ไม่ทัน
มัวแต่คุยกับผู้ชาย ไปแล้วคันกลางโบ รู้เลยเหรอ ปลานิลจริงด้วย แดดเดียวให้หมด
ปลาเยอะ
เฮ้ยตึงอยู่นะ อันนี้เป็นปลาตัวแรกของหมิวเลยใช่ไหมเนี่ย ดูเดี๋ยวเขาตกได้กันเต็มไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยใสสวยอยู่
ไม่นอนแล้วเมื่อคืน
เฮ้ยวันนี้ไม่เจอแก้มช้ำเลยว่ะ ใช่ป่ะ
สงสัยคนตกเอาไปหมด
แก้มช้ำไปไหนเนี่ย
แก้มช้ำให้ตัว
ปกติแก้มช้ำเป็นล้าน
น้ำอะไรอ่ะ
เป็นล้านตัวเลย เฮ้ยตกชิงหลิวแล้ว มันมีปลาเข้าใช่ไหมนี่นี่คันนี้คันนี้สายวิ่ง เฮ้ยต่อเลยอ่ะ
ของจริง มันทำไมมันวัดไม่ติดอ่ะ ตก
อ่า มาดูเตือบ ช่วงนี้เขาฮอตเลยฮะ
ปลาทิ้งเลยนะ
เอาดิ
นี่ไงนี่ไง รู้เรื่อง รู้เรื่อง สระอาแล้วนะ
โอ้กระจอก
ตัวเล็ก งานเราตัวเล็กไม่ยุ่ง
โอ้กระจอกอ่ะเอาตัวใหญ่
มันไม่ติด
โอ้เสียเหลี่ยมหมดเลย
มันต้องมาชนแข่งไหมล่ะ
อุ้ยปลานิลใสสวยเลยอะ โชว์ดิโชว์ดิ เออถือว่าปลาเข้าไวมากนะ ไอ้อันนี้เราตกประมาณชั่วโมงกว่าๆนะ ก็พอดีมีธุระด่วนนะครับลุงพลโทรมาเมื่อกี้นะครับว่าเมื่อคืนนี้ลูกค้าไปตกที่บ่อสองร้อยไร่ได้ปลาบึกขึ้นมาครับมันมีตัวอยู่จริงนะก็เลยเดี๋ยวเราจะลองไปซ้ำดูเผื่อมันฝูงมันอยู่แถวๆนั้นเมื่อคืนเห็นเขาบอกว่าขึ้นมาน่าจะมี ยี่สิบถึงสามสิบ โลเลย นะเราก็เลยต้องรีบนะครับอันนี้ชั่วโมงกว่าได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับกับหัวเชื้อน้ำจินดามณีกลิ่นเผือกกะทิ นะก็คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ ยังไงฝากไว้ด้วยครับกดยี่สิบห้าบาทเท่านั้น